แม่ แหม่มบ๊อบ Let's go
แหม่มบ๊อบ Let's go วันนี้มาคลายร้อนกันไม่ไกลค่ะ ทะเลปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทะเลที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความเงียบสงบและก็ความเป็นธรรมชาติค่ะคุณผู้ชม โรงแรมที่แหม่มบ๊อบเลือกมาพักผ่อนในครั้งนี้ก็คือโรงแรมเก่าแก่ที่อยู่คู่กับเมืองปราณบุรีมาเกือบ สิบแปด ปีหูยสวยมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือโรงแรมเอวาซอนหัวหินปราณบุรี และเนื่องด้วยสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะทำให้โรงแรมนี้ต้องปิดตัวไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งแหม่มบ๊อบได้มีโอกาสเข้าไปพักก่อนที่โรงแรมจะประกาศปิดนะคะ ซึ่งทั้งคู่มีความประทับใจเต็มร้อยกับความสงบความสวยงามของโรงแรมนี้ค่ะ วันนี้เราจึงขออนุญาตประมวลภาพความประทับใจที่ยังตราตรึงอยู่ในหัวใจ ให้แฟนๆแหม่มบ๊อบได้มีโอกาสชมความงามด้วยกันนะคะ
ถึงแล้วขอบคุณค่ะ
ถึงแล้ว
คุณกุ้ง คุณกุ้งสวัสดีค่
มามา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะในนี้ร่มรื่นมากที่นี่นะคะ ชื่อว่า
เอวาซอน
เอวาซอน
หัวหิน
หัวหินแอบปราณบุรีด้วยค่ะตอนนี้
หัวหิน อ่าทำไมถึงเป็นแอบปราณบุรี
จริงๆแล้วที่นี่ก่อตั้งมา สิบแปด ปีแล้วค่ะ
เราขึ้นก่อนใครเลย
ใช่ขึ้นก่อนใครเลยในแถบนี้
แถบ
แม่
ยังไม่มีใครเลย
ปราณบุรีใช่
แล้วปรากฏว่าเราจะใช้คำว่าปราณบุรีเนี่ย สิบแปด ปีที่แล้วยังไม่ค่อยมีคนรู้จักปราณบุรี
อ๋อ
เราก็เลยใช้คำว่าหัวหิน
เพื่อที่ให้รู้ว่า location เราอยู่ใน
ละแวกหัวหินเพราะเมื่อก่อนหัวหินเนี่ยคนทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาติรู้จักแต่ตอนนี้ผ่านมา
รู้ ใช่
สิบแปด ปีนะคะทุกคนรู้จักปราณบุรีแล้ว
ปราณบุรี
อืม
เราก็เลยอ่ะเราก็อยากจะโชว์ความเป็นปราณบุรีแล้วก็เป็นเอวาซอนหัวหินปราณบุรี
ชมนะเข้ามันข้างในนะ
เขียวร่มรืน
ขอ่บคุณมากๆค่ะ
อันนี้มาแสงขอบพูดอะไรเลยอันนี้มาแสงขอบพูดอะไรเลยนะ
มีทั้งหมดกี่ห้อง
นี่ เรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบหกห้องนะคะ
อืม
ที่เห็นทางด้านด้านนี้ก็จะเป็นห้องเอวาซอน room แล้วก็ studio room เป็น garden view
ครับ
แล้วเราก็จะมี
อืม
deluxe studio room อยู่ด้านหน้า sea view studio room
อืม
อืม
แล้วก็มี popular สุดเลยคือ pool villa
งั้นเราไปดูไหมคะ
โอ้
ได้เลย
ไปค่ะ
ได้เพราะว่าคืนนี้เราจะพักที่นี่เลยนะ
ค่ะได้เลย
เชิญคุณกุ้งไปเลยค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวกุ้งมี welcome drink
อ่า
เรามีเป็นน้ำกระเจี๊ยบค่ะเพื่อสุขภาพ
เดี๋ยวผมเอาชาเย็นมาสดชื่นดีกว่า
อื ม
ใช่ค่ะ
ต้องบอกเลยคุณผู้ชมสดชื่นเลยอ่ะ ไม่หวานมาก
เราเคยได้ยินเอเวอร์สันขึ้นชื่อเรื่องสงบเงียบใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าหลีกหนีความวุ่นวาย มาสู่ความสงบปราณบุรีเนี่ยเราเด่นเรื่องความเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัว
ค่ะ
ครับ
และที่สำคัญเอวาซอนของเราเนี่ยเน้นตรงจุดนั้นให้กับลูกค้า
สงบ
ใช่ค่ะ นอกจากจะเป็นโรงแรมที่เป็นสไตล์ธรรมชาติแล้วเนี่ยเรายังเป็น Eco Friendly Resort เรายังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของใช้ต่างๆของใช้ในห้องพักต้นไม้ที่เราปลูกทุกอย่างเราดูแลธรรมชาติด้วย
ชอบมากเลย เหมือนเข้ามานี้เหมือนแบบลูกของเอเวอร์ซอนเลยนะ
ใช่ค่ะกิจกรรมทุกอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นสปานะคะ Six Sense สปาเราแล้วก็มีเป็นฟิตเนส
ค่ะ
มีเป็นกิจกรรมสันทนาการขี่จักรยานยิงธนูนะคะเล่นเทนนิสแล้วก็มีพิกเกิลบอล pickleball
เราจะได้ทำทุกกิจกรรม
ทุกกิจกรรมพร้อมค่ะ
อืม
เพราะเราเป็นคน active อยู่แล้ว
ไปค่ะไปดูห้อง
ไปดูห้องก่อน
ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของพูลวิลล่าทั้งหมดค่ะเช้าๆตื่นมาลูกค้าก็ได้ยินเสียงนกร้องทุกอย่างก็เป็นธรรมชาติคงไว้ซึ่งธรรมชาติซะส่วนใหญ่ด้วยสวนของสไตล์การแต่งสวนของเราก็แบบดิบๆหน่อยไม่ได้มีตกแต่งไม่มีไม้ดอกเพราะไม่ต้องการที่จะตัดต้นไม้
ใช่ อืม ค่ะ
ไม่มีการตกแต่งด้วยดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะชุดพนักงานก็จะเรียบๆ
สบายสบายใช่ค่ะใช่
สบายๆใช่ค่ะ
เหมือนชุดแหม่มเหมือนชุดพนักงานด้วยนะได้เลย
ได้เลย สีสีก็ได้
เป็น reception ได้เลยแหม่ม
ใช่ใช่ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พูลวิลล่าค่ะ
เชิญค่ะแท้แด
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เย
ว้
โอ้
้
าวว้า
พูลวิลล่าของกุ้ง
ว โอ้ ว้าวคุณผู้ชมค่ะเอฟาซอนเป็นโรงแรมห้าดาวนะคะเมื่อก่อนเนี้ยต่างชาติจะรู้จักมากกว่าคนไทย
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะอะไรก็ตามถ้าบอกเอฟาซอนหัวหินปุ๊บเนี่ยต่างชาติบอก
ใช่
ลุกฮือเลยต้องการที่จะมาพักที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ต้องบอกว่าทั้งยุโรปทั้งเกาหลีเมื่อ
อืม
ครับ
ก่อนเกาหลีจะมาเป็นคู่แต่งงานมาฮันนีมูนเพราะว่าเราขึ้นชื่อเรื่องความเป็นส่วนตัว
อืม ครับ
มากๆในส่วนของพูลวิลล่าเพราะเราเป็นต้องบอกว่าเป็นพูลวิลล่าที่แรกๆ
ค่ะ
ครับ
ของในโซนหัวหินปราณบุรีเลยก็เลยจะเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติก่อนแต่หลังๆมาเนี่ยคนไทยก็นิยมเที่ยวสไตล์นี้มากขึ้น
อืม อืม ค่ะ
คนไทยนิยมเที่ยวสไตล์ eco resort เที่ยวสไตล์พักผ่อนจริงๆ
ครับ
อืม
shutdown กับพักตัวเองคือใช
ความเงียบความสงบ
่ใช่
ปิดปิดอยู่ในนี้เลยไม่ต้องออกไปไหน
ใช่ใช่
คิดว่าถ้าชอบแบบไม่วุ่นวายในหัวหิน
ใช่
คุณมาถูกที่แล้ว
ค่ะ ใช่
ออกมานิดเดียวเองอะใช่
คุณมาถูกที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ไหม
เราออกไปดูกันไหมคะสัมผัสกับบรรยากาศนิดนึง
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
เราลงน้ำไหม
เวอร์เวอร์
พูดถึงอันนี้คล้ายๆแบบบาหลีของเมืองไทยยังพูดถึงเลยนะ
ใช่ค่ะง่ายๆคือคอนเซปต์ใครถามว่าเป็นยังไงก็คือบาหลี
ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงบาหลีนะเราเหนือก็บาหลีนะ
ถ้าเป็นไปต่างประเทศมันก็จะได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งแต่ถ้าคุณผู้ชมแบบขับรถมาแค่สามชั่วโมง
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มาถึงที่นี่แล้วกับที่พักส่บายๆคุณผู้ชมอยากมาในช่วง
ใช
season ไหนก็ได้ แต่ถ้าช่วงที่ high หน่อยก็ต้องบอกก่อนว่าที่พักเนี่ยมีรองรับเกือบ สองร้อย ห้องอยู่แล้ว เวลา high season เนี่ยอาจจะต้องแบบเข้าคิวกันหน่อย
อ่าใช่
เราต้องเลือกวัน
จองล่วงหน้าเยอะ
แต่ถ้าคุณมาแบบใน season ที่คนไม่ได้ชอบเที่ยวมาก
ค่ะ
แต่ว่ามันอยู่ในประเทศเราเรามาเมื่อไหร่ก็ได้เที่ยวได้ตลอด
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะทำมาก
ของกุ้งนะคิดว่าเอกลักษณ์ของปราณบุรีคืออะไร
ปราณบุรีต้องบอกว่าความเงียบสงบ
อืม
และความเป็นส่วนตัวแล้วก็คนพื้นที่คนท้องถิ่น
อืม อืม
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวเรามีความภูมิใจที่ได้แสดงความเป็นปราณบุรีปากน้ำ
เนาะนักท่องเที่ยว
อืม
ปราณบุรีแล้วก็อยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาสัมผัสเรียนรู้การเป็นอยู่ของคนปราณบุรีเรามีเป็นอุทยานของป่ากงกลาง
ครับ อ่
ค่ะ
อุทยานแห่งชาติสามร้อยยอดเรามีที่ท่องเที่ยวมากมาย
า สามร้อยยอดเคยไปค่รั้งหนึ่งสวย
ใช ใช่สู้ ใช่ค่ะสวยมากๆ
มากเลยตรงถนน
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ขออนุญาตซึมซับของความเป็นชาวปราณบุรี
ค่ะ
จากที่นี่เลยคุณผู้ชมค่ะ จากที่พักเราเอฟาซอนเลย ขอกิจกรรมทุกกิจกรรมในนี้
ต้องขอเสริมอีกนิดหนึ่งจริงๆที่นี่ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือ breakfast อาหารเช้า
คือ
ลายอาหารเช้าที่นี่สุดยอดมากเพราะว่า
อือฮึ
หลายๆครั้งเนี่ยที่ลูกค้าบอกว่ากลับมาที่นี่นอกจากจะมีห้องพักที่ดีห้องพักที่สะอาดพนักงานบริการดีแล้วเนี่ย
ค่ะ
อาหารเช้าของเรายังสุดยอดมากอันนี้ต้องไปนะคะทานข้าวแล้วก็ไปทำกิจกรรมที่กุ้งมีทั้งหมดที่นี่พร้อมกันทั้งคู่นะคะ
กิจกรรมได้ พร้อมค่ะ
โอเคค่ะ
เสร็จเลย
สระว่ายน้ำของเอวาซอนของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะคุณแบบอยากจะบอกแบบนี้ว่า น่าจะใหญ่ที่สุดในปราณบุรี
ใช่ค่ะใช่ค่ะใหญ่ที่สุดในละแวกนี้แล้ว
ใช่ไหมแล้วน้ำดูแบบดูน่าว่ายมากเลยคุณกุ้ง
ต้องบอกว่าระบบของเราที่ใช้เนี่ยต้องบอกว่าเกือบดีที่สุดเลยเพราะเราใช้คลอรีนผสมเกลือเพราะเราต้องการมีส่วนของการฆ่าเชื้อโรคด้วย
อืม
ครับ
ก็
ไม่ทำลาย
อ่า
คือระบบน้ำเกลือนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะแต่
สุขภาพ น้ำเกลือนั่นแหละใช่ค่ะ
ใช่
จริง ๆ ระบบของน้ำเกลือค่ะ เขาจะมีคลอรีนจำนวนน้อย
ในในตัว
น้อยจาง
ในตัว อยู่ในนั้นอยู่
ในเกลือ
มากๆ
แล้ว
อยู่แล้ว
นี่ค่ะ
ซึ่งทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่แห้ง
ใช่เลยค่ะ
ไม่แห้ง
ว่ายด้วยเห็นทะเลด้วย
ใช่
นี่พี่
ว่ายไปเห็นทะเลไปแล้วที่สำคัญเนี่ยเป็นถนนเลียบชายทะเลซึ่งไม่ว่าจะเป็นคนที่ปราณบุรีเองหรือคนจากที่อื่นเนี่ยชอบมาวิ่งออกกำลังกาย้
โอ ยสุดยอด
ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นรวมถึงมีเล่นจักรยานด้วย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ได้ออกกำลังกายเลยจริงๆถ้าไปทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านของชาวปากน้ำปราณมีการตากหมึก
อิจฉา
ครับ
ได้เห็นวิถีชาวบ้านด้วยและถ้าไปทางขวาเนี่ยสุดทางจะเป็นหาดเขากะโหลก
โอ้
อืม
มีวัดเขากะโหลกที่สวยงามเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนแถวนี้นอกจากนี้เนี่ยห้องอาหารของเราเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยทุกห้องอาหารไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารเดอะบาร์ห้องอาหารอิตาเลียนห้องอาหารไทยของเราเนี่ยมี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เมนูของ vegetarian คือมังสวิรัติแล้วก็วีแกนด้วยใช่สำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพจริงๆ
ค่ะ วีแกนด้วย คุณผู้ชมค่ะมาครบนะคะได้พักผ่อนได้ชิลและได้
ค่ะ
healthy ค่ะ
ใช่ค่ะต้องบอกว่าครบเครื่องในเรื่องสุขภาพตอนนี้เทรนด์นี้กำลังมา
ใช่ค่ะ ใช่
คนดูแลสุขภาพแล้วก็เอวาซอนเราใส่ใจตรงนี้มากๆ อ่ะทีนี้จะเป็นช่วงเวลาที่จะให้คุณคุณทั้งสองคนไปทำกิจกรรม พร้อมนะคะ
พร้อมพร้อมเลยเปลี่ยนชุดก่อนไหม
พร้อมเลย ต้องเปลี่ยนชุดจะได้เต็ม
คุณผู้ชม ขออนุญาตลอกคราบแป๊บหนึ่งนะหลังจากลอกคราบเสร็จแล้วเราไปเจอกันในลานกิจกรรมค่ะ
ได้เลยพร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ผมพร้อมที่จะเล่น
พร้อมจะไปยัง
เขาจะไปเจอ
เขาชื่อว่าอะไร
พิกบอล
ใช่แล้วจะรูปร่างคล้ายๆเทนนิสแต่ว่าไม้มันจะสั้นกว่านิดนึงป๋า
มันคล้ายๆ paddle ball เปล่าไม่แน่ใจ
และเราอยากจะออกไปทำทุกกิจกรรมกลางแจ้งโดยที่แดดไม่สามารถทำอะไรเราได้
เราไม่กลัวแดด
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีครีมกันแดดโจลิน่าพลัสเรื่องแดดเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยสำหรับเราไปเลยคุณผู้ชมรู้ไหมว่าผิวที่มันตกกระแบบนี้เนี่ยจริงๆมาจากแสงแดดมีทั้งรอยจุดดำๆฝ้ากระริ้วรอยมาแน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักกิจกรรมกลางแจ้งริ้วรอยเป็นเรื่องที่มาของคู่กัน
ผู้ชายก็ใช้ได้ด้วยนะเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยใช้ครีมกันแดดเพราะว่าเราคิดว่าเราเป็นแมนเราสู้แดดได้แต่ความจริงในสุดท้ายเราก็แพ้แดด
ใช่ ใช่ เราจะทำแบบเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วเพราะว่าเราไม่ใช่เด็กๆอีกต่อไปหรือแม้แต่เด็กๆเองขอให้ฟังไว้นะการดูแลตั้งแต่พื้นฐานโดยการใช้ครีมกันแดดก่อนออกทำกิจกรรมทุกครั้ง
อาบน้ำเสร็จทาครีมกันแดดเลย
หลังจากที่หนุ่มแหม่มใช้ครีมกันแดดโจลิน่าพลัสคุณผู้ชมขาริ้วรอยหรือว่ารอยฝ้ารอยกระแลดูจางลงอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นเนื้อครีมก่อนที่จะตัดสินใจเนื้อผิวบางมากที่สำคัญทำไมหนุ่มถึงไว้ใจรู้ไหมคะเพราะว่ามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 ยังไม่พอยังมีผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าคาคาดูพลัมและที่สำคัญคือช่วยคุมมันกันเหงื่อได้ด้วยเวลาเราทาลงไปไม่ว่าจะอยู่ในเมคอัพ
บวกบวก
ทาทับเมคอัพแบบนี้ได้เลยเมื่อเช้าทามาแล้วคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าก่อนออกแดดขอซ้ำอีกสักทีเอาแบบจุกๆไปเลยเรารู้ว่าเรากำลังจะออกกำลังกายกลางแจ้งเรามั่นใจครีมกันแดดโจลิน่าพลัสรับรองไม่เยิ้มแน่นอน
ได้เลย อ่ะ
สวยไหมคะ
สวยเหมือนเดิม
กิจกรรมพร้อมแล้วครีมกันแดดโจลิน่าพลัสพร้อมแล้ว
พร้อม ร่างกายก็พร้อมแล้ว
ไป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 เราไปดีกว่าคุณผู้ชมไปเราไป outdoor กันค่ะ อันนี้คือ
แร็กเก็ตครับเป็นพิกเกอร์บอลส่วนลูกบอลจะเป็นแบบนี้เป็นรู
ลูกไม่หนัก
เอามาโอ้แม่แม่โอ้
โชว์
มามา
ให้
มา
เล่นได้แล้ว
ให้รู้ว่ามีทักษะ
แค่นี้ก็เล่นได้แล้ว
ทักษะเล่นเก่งกว่าปาอีกนะคะเนี่ย
มาไปตีแรงไปที่เบาๆก่อน
ปิงปอง
ตีเบาๆใกล้ๆกันก่อนก็ได้ครับ
ว้าว อืม
หน้าท่าโอ้โหเทนนิสมาเลยทักษะดี
มันก้ำกึ่งปิงปองก้ำกึ่งเทนนิสเลยอ่ะ
ถอยครับ ตอนนี้ระวังแล้ว
ผู้ชม มันสนุกมากมันง่ายกว่าเทนนิสตั้งเยอะ เพราะว่าเราสามารถควบคุมลูกได้ก้ำกึ่งปิงปองกับเทนนิสมันมัน
คล้ายๆปิงปองด้วย
half half เลย
ใช่ใช่เนี่ย ลูกคล้ายๆเทนนิส
ผู้ชมดูดิแหม่เหงื่อไหลเลยนะมันครีมยังกันแดดยังอยู่เหมือนเดิม
ไอ้ยา
อ่า
บอกแล้วว่าครีมกันแดดโจลีน่าพลัสเนี่ยช่วยคุมมันกันเหงื่อค่ะ
โอ้ดีมากเลยถ้างั้นเราไปธนูต่อ
ผู้ชมค่ะนี่เป็นลานธนู
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเลยค่ะที่คุณพ่อคุณแม่คุณลูกชอบมาทำกิจกรรมกันตรงนี้นะคะแต่เดี๋ยวอยากจะขอดูความแม่นยำของพี่หนูแหม่มกับพี่
ค่ะ อืม
bobby นิดนึงว่าจะแม่นแค่ไหน
เริ่มแรกยืนในแนวเส้นนะครับยืนตัวตรงหันข้างครับการจับคันธนูเราจะไม่กำเต็มมือแบบนี้
ครับ
วางเท้าไม่ให้โดนพื้นเห็นป่ะ
จ้ะ
โอเคทีนี้การน้ำสายธนูแขนซ้ายเหยียดตรงเวลาดึงนะครับให้ใช้ข้อศอกวาดมาเลยวาดมาให้แขนเราตรง แนบ เร่งหนึ่งสองสามปล่อย
อืม
เฮ้
ยกของนิดนึง มาแล้ว
ดึงได้แต่ห้ามปล่อยนะครับลองดึงดู
ค่ะ นี่
เหมือนในหนังเลย ให้มันโดนนะกระดาษก็พอแล้ว
มันต้องมีแหละมันต้องมีสักอัน
ให้ถึงให้ถึงแก้มเลยให้ถึงแก้มเลยหนึ่งสองสาม
โอ้ ไอ้กวางหนีไปแล้ว ไอ้กวางเป็นหนีไปแล้ว
เอาใหม่
บ้ามายืนใส่ให้หน่อยสิฉันไม่ยิงโดนแกหรอก
เห็นไหมนี่
เออ
ดึงเลย โอ้
ป๋า โชว์เหนือนะมึง
นี่แหละค่ะ ความสุขความงดงามของโรงแรมเอวาซอนที่แหม่มบ๊อบได้สัมผัสค่ะ แม้คุณผู้ชมจะไม่มีโอกาสได้ตามรอยแหม่มบ๊อบนะคะ แต่เราก็หวังอยู่เสมอค่ะว่า วันหนึ่งเอวาซอนจะกลับมายืนได้อีกครั้ง พวกเราขอเอาใจช่วยมากๆเลยค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสความงามของทะเลปราณบุรีเหมือนกับแหม่มบ๊อบตอนนี้เลย
นี่คือ Six Sense Spa นะคะของเอวาซอนหัวหิน คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าคนที่ชอบสปามากๆเขาบอกเลยว่าครั้งหนึ่งต้องได้สปาที่
ครับ
Six Sense ของเอวาซอนหัวหิน
ระดับโลกนะแม่คนรู้จักทั่วโลกต้องมาสปาที่นี่อย่างเดียว
อืม ใช่ ใช่ นี่คือสิ่งหนึ่งในใจของทุกคนเนี่ยต้องได้มีโอกาสได้ทำ
ครับอย่าลืมดูแหม่มบ๊อบ Let's go ผ่านช่อง YouTube MamBob TV ด้วย
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเอวาซอนหัวหินมาก ๆ นะคะ ที่ให้เราแหม่มบ๊อบ Let's go มาถึงที่นี่กินอิ่มนอนอุ่น
ครับ
แล้วก็พาคุณผู้ชมมาเที่ยวด้วย เจอกันในครั้งต่อไปคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหม่มบ๊อบ Let's go
ในทุก อี พี คุณผู้ชมค่ะ ถ้าอยากดูก่อนใคร ต้องอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ค่ะ